สวัสดีครับ ก่อนหน้านี้ผมได้แนะนำวิธีง่ายๆ ในการล็อกหน้าจอ iPhone แบบไม่ง้อปุ่ม ไม่ต้องกดปุ่มอะไรบนตัวเครื่อง ก็สามารถปิดเครื่องล็อกเครื่องได้ง่ายๆ ปิดมือเดียวได้ช่วยถนอมปุ่มอีกด้วยครับ ล่าสุดในการอัปเดตเป็น iOS 16 เพื่อนๆหลายคนพบปัญหาว่าไม่สามารถทำได้แล้วครับ โดยไม่รู้สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ อยากให้ผมช่วยอัปเดตข้อมูล อัปเดตวิธีการใหม่เพื่อให้ใช้งานได้อีกครั้ง ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาอัปเดตใหม่ ให้รองรับ iOS สิบหกจุดศูนย์จุดสอง ขึ้นไป สามารถทำได้ง่ายๆ ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iOS 16 และพบปัญหาในการใช้งาน ลองอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดศูนย์จุดสอง ขึ้นไปนะครับ ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆเปิดแอปนาฬิกา แตะหัวข้อนาฬิกานับถอยหลัง แล้วแตะเมื่อหมดเวลา ในรายการที่แสดงขึ้นมาให้เลือกหยุดเล่น แล้วแตะตั้ง จากนั้นตรวจให้แน่ใจว่าเมื่อหมดเวลาให้หยุดเล่นนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ตรวจดูว่าใน iPhone ของเพื่อนๆ มีแอปคำสั่งลัด หรือ shortcut หรือเปล่า แอปนี้จะมาพร้อมกับ iOS เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเผลอลบแอปนี้ไป สามารถดาวน์โหลดใหม่ได้ฟรีจาก App Store ครับ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆ Copy ลิงก์ในการดาวน์โหลด shortcut ชื่อ Lock Screen ไปวางในแอป Safari ครับ ลิงก์ในการดาวน์โหลดจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และในคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ด้วยครับ เมื่อวางและเปิดลิงก์ในแอป Safari ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะรับคำสั่งลัด แล้วรอสักครู่ แอปคำสั่งลัดจะเปิดขึ้นมา ให้แตะเพิ่มคำสั่งลัด เพื่อนๆก็จะเห็นคำสั่งลัดชื่อ Lock Screen ถูกเพิ่มเข้ามาแล้วครับ เมื่อแตะใช้งานตอนนี้เครื่องจะล็อกทันที โดยหน้าจอล็อกเครื่องจะแสดงขึ้นมาให้ทราบด้วย ง่ายๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องกดปุ่มบนตัวเครื่องอีกต่อไป ถ้าจะใช้งานเครื่องเปิดเข้าสู่หน้าจอโฮมก็ต้องปลดล็อกเครื่องก่อนด้วยนะครับ และเพื่อทำให้การใช้งานคำสั่งลัดนี้ทำได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้น ไม่ต้องมาเปิดแอปคำสั่งลัดทุกครั้งที่จะใช้งาน เราจะไปเพิ่มไอคอนคำสั่งนี้บนหน้าจอโฮมซึ่งทำได้ง่ายๆครับ ในคลิปนี้ผมใช้งาน iOS สิบหกจุดศูนย์จุดสอง นะครับ วิธีเพิ่มให้เพื่อนๆแตะค้างไว้บนคำสั่งลัด ในเมนูที่แสดงขึ้นมา แตะรายละเอียด ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา แตะเพิ่มไปยังหน้าจอโฮม จากนั้นเพื่อนๆสามารถตั้งชื่อไอคอนได้ตามต้องการเลยครับ อยากได้ชื่ออะไรก็ตั้งได้ หรืออยากเปลี่ยนรูปไอคอนใหม่ก็สามารถทำได้ด้วยการแตะบนไอคอน แล้วเลือกจากการถ่ายรูป เลือกรูปภาพ หรือเลือกจากไฟล์ก็ได้ครับ เมื่อตั้งค่าเสร็จแล้วให้แตะเพิ่ม เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เมื่อย้อนกลับไปที่หน้าจอโฮม เพื่อนๆจะเห็นไอคอน Lock Screen แสดงขึ้นมาพร้อมใช้ จากนี้ไปอยากล็อกหน้าจออยากล็อกเครื่องเมื่อไหร่ ไม่ต้องกดปุ่ม power ไม่ต้องรอให้เครื่องล็อกตามเวลาที่กำหนด สามารถแตะไอคอน Lock Screen เพื่อล็อกได้ทันที ล็อกเครื่องได้ง่ายๆทันที และยังช่วยถนอมปุ่มอีกด้วยครับ เพื่อนๆไปดาวน์โหลด shortcut Lock Screen มาใช้งานกันได้ฟรีเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ